เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปใส่มันไปใส่มัน เอ้ย หัวนึกเก่าครับนะโดนโดนเชื่อครับช่วงนี้เข้าสู่เทศกาลนะครับเนาะ ยี่สิบเก้าสามสิบแล้ว ก็จะเข้าส่งท้ายปีแล้วครับเนาะ ปล่อยงัวเก่านี่สายเนี้ยครับนะ สามโมงกว่ามานี่ครับนะ อืม มากับเด็กชาย เด็กฝึกเก่าเหมือนเดิม เด็กฝึกให้มาเลี้ยงงัวตะยานงัว อืมอืมยานงัวนี่ นี่ ก่อนค่ำยานก่อนค่ำ ก่อนค่ำไรประจำ เรียนกลับละ อ่านมาทำไม ยานงัว เด็กเลี้ยงวัวทำไมกลัววัวครับนะ เอ้ย เอ้ย ไปพี่อีกแล้วต้องลัดประจำครับนะ เอ้ยออกจากนี่นะ เอ้ยมีผักบุ้งครับแต่ก็มีหญ้าเนี่ยกินแต่ว่าบ่อยู่พุ่นก็ไปดง ก็ไปสวนเพิ่นเนาะ ก็ไปกินของปลูกของหยังเพิ่นถึงจะล้อมรั้วนะครับนะเพิ่นกระดุดกระมวลเขาได้เก่า เนาะ โดดเข้า มื้อนี้ก็จะ หมายเหตุไว้ว่า พ่อฝันเป็นผู้โดดจิบอีกแล้ว เป็นสัตว์ได้สามมือนี่แหละครับเนาะ ว่าจะเอามาผสมผัด บ่ว่างเลยได้เอาของอ่าขุนทัพของ เจลุงมาผสมของหอยอันมาผสมกับ บ่ได้เอามาหมู่บ้านมื้อนี้ตอนเช้าก็ลืมเหมือนกันครับเนาะแล้วก็ เอามาปล่อยแล้วก็นี่เป็นจังซี่ติล่ะ มาปล่อยแล้วก็โอ้ เดี๋ยวเลยละรอรอบหน้าแล้วกันเนาะ มันเลยมันหลายมื้อแล้วเนาะสามมื้อแล้ว หมู่บ้านนี่พอดีครับหมู่บ้านนี่ ไหลเลยไหลเลยนั่นละ มามาฝึกไว้ เอ้ย แต่หมู่บ้านนี่เอามาผสมตัวนี่พอดีครับนะยืนจะว่ายืนนิ่งวันนี้ก็เป็นเงาเงาน่าจะนิ่งอยู่น่าจะพอได้อยู่นะช่วงนี้แต่ว่าคนนี่ไป จะไปปีใหม่ใช่ไหมคน <laughs> ส่งท้ายปีใช่ไหม ก็เลยคือสิเลี้ยวเลยล่ะเด้อ รอปีหน้าพุ่นละเนาะ แล้วก็ น้องสวยสีเริ่มจางแล้ว นั่นล่ะกะ บุญโฮมเฮาก็เริ่มจะมีน้ำมีนวลขึ้นมาแหน่ครับเนาะเริ่มกินหญ้าเริ่มขึ้นสภาพมาแหน่ ส่วนอ่า น้องโชค ก็ขึ้นสภาพอยู่คือกันแต่ว่าลูกเพิ่นบ่ทันหย่านมครับเนาะปีกว่าแล้ว มันสิใกล้สิสองแล้วบ่คือจั่งใดยังบ่ทันหย่านมอยู่ เนาะ สำหรับอ่า อาหน่อยเฮาแล่นเมือ สำหรับอ่า โชคทวีนะ ว่าสิให้เบิ่ง เอ้าไม่ออกกันซั่น เพิ่นย้านไปแสะ อืมจุดปลอดภัยคือต้องข้ามถนนเส้นนี้ครับนะ จะได้ขึ้นไปสูงๆงัวผู้บ่มีแล้วครับเนาะงัว ผู้งัวอ่าพ่อพันธุ์ป่านะ พ่อพันธุ์ในทุ่งนี่หายากครับเนาะเพิ่นปล่อยออกไปหมดเนาะ ปล่อยไปหมดปล่อยไปหมด เด็กฝึกเรา แล่นกลับย้านงัวแล่นกลับไปกลับมานี่เมื่อยซื่อ บ่อยากมาครับมื้อนี้เพิ่นเอ่อกินข้าวอิ่มนอนเอิ้นก็บ่ติงครับนะได้ไปหานำมา ไปมุดอยู่ในรังเนาะ เอ้ย ไปทางนั้นละสูบน้ำน่าจะมีน้ำกิน ว่าสิให้เบิ่ง เอ่อ พ่อเพียงเนาะ ใส่เลือดนะครับพ่อเพียง แต่ว่าก็ ยังแข็งแรงอยู่ครับเนาะแข็งแรงดีอยู่ยัง ไปไป หน้าด่างพอเพิ่นกัน ไป ไป แข็งแรงดีอยู่นมนมแม่เพิ่นดีครับนะ ส่วนอ่า น้ำปั่นก็ บ่ปานใดครับเนาะน้ำปั่นช่วง อึ่งเผาเอ้ย อึ่งเผาก็ น่าจะติดอยู่มั้งครับมันเป็นอารมณ์บ่ค่อยดีเนาะ คือคนท้องครับอารมณ์ฉุนเฉียว น้ำปั่นกับอ่าน้องสวยก็ กรอกยาถ่ายพยาธิไปแล้วเนาะ เหลือแต่ พอเพียงว่าท่านได้ว่าจั่งใดเพราะว่า ว่าท่านได้เบิ่ง มันเป็นไส้เลื่อนก็เลยบ่อยากกัน เฮ็ดหยังให้เพิ่นปานใด อ่ะ เมื่อวานเพิ่นหาท้องหาตัวผู้นะครับเมื่อวานสำหรับอ่า ท่อฝัน มื้อนี้ ก็บ่มีคือเก่าบ่ได้ขึ้นไปหาฝูงใหญ่ครับนะ เพิ่นบ่ขึ้นไปแล้วก็ จั่งใดอะ ถึงขึ้นไปก็บ่ค่อยมีครับพวกผู้มีแต่พวกอ่า อายุบ่ได้ครับ นี่มันก็มาสูบซาสูบสางครับช่วงนี้ปีใหม่ หึ หึเป็นจั่งใดหึเป็นจั่งใด อืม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  เป็นจั่งใด อยู่ซื่อๆเป็นบ่นี่เอ๊ะอยู่ซื่อเป็นบ่อยู่ซื่อเป็นบ่หืออยู่ซื่อเป็นบ่เดี๋ยวมากัดกระเป๋า ลงไปจับปลาก็จับน้ำครับนะจับปลาขี้เกาเพิ่นน่ะสูบรัวบ่อแล้วก็ลงไปจับนั่นก็ไปห้องครับลุยตมคือกันมักเล่นครับเล่นกูคนเดียวคนอื่นเขาก็บ่เล่นนำนะก็ถึกแส่ครับกินแล้วก็นอนโลดเอามาออกกำลังกายเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับลมพัดตึงๆนะครับเนาะฉลองปีใหม่ก็ให้พอดีนะครับเด้อเฮ็ดงานเฮ็ดการได้คือกัน <laughs> SanMinifarm ก็มีค้างนิดๆคือกัน <laughs> แต่ก็ต้องหน้าที่คือเก่าคือเพิ่นลงนะหน้าที่ต้องมาก่อนนะเมาปานใดก็ต้องแห้งปานใดก็ต้องมานะครับหน้าที่เลี้ยงงัวนี่หยุดบ่ได้นะครับนะสามร้อยหกสิบห้าวันเต็มนะครับนะถ้าจะไปไหนมาไหนก็ต้องมีคนทดแทนนะครับนะมีคนอยู่แทนเฮ็ดแทนนะถ้าบ่มีก็คือหยุดบ่ได้ครับนะเพิ่นก็กินซุมื้อคือเฮาเนาะงัวควายกินซุมื้อเอ้ากินนี้พอทำนี้ครับเอ้าจักหน่อยมาหยังเนาะเนาะคนเลี้ยงควายมาหยังคนเลี้ยงควาย <laughs> บายแท้เนาะก็ไม่เงียบครับนะเงียบน้องโย่นะครับปลาท่ามูลก็เจอกันที่เก่าครับนะตอนนี้ก็ปล่อยกันงัวควายทีมงานเลี้ยงควายนะครับเนาะไม่เงียบมันก็มีน้องโย่มาเลี้ยงให้ก็ดีครับนะอ่ะพอๆซ้ำนี้นะครับจริงจังแล้วป่ะนี่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ